กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือได้ขน่อยเด้อ อ่ะเมื่อนี้เฮามาพบพ้อกัน ในของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องมื้อนี้ปู่นาคจุดธูปลาวพัฒนา กับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ร่วมกันเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องใครมาแล้วก็ หนึ่งกำลังเลี้ยงแชร์เลี้ยงใจพี่น้องด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆโต้เลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง เป็นจังได๋แน่นอเข้าพรรษา อามาพี่น้องป้องไปได้ไปวัดไปว่าได้ไปทำบุญ ตักบาตรหยาดพกบ่น้อพี่น้องเอ้ยหรือว่าทั้งบ้านผู้ใดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ดำนาแล้วเราไป อ่าฝนตกดีบ่ทั้งบ้านทั้งหน้าก็ได้ อ่าผู้ใดเข้ามาก็รายงานให้ปู่นาครู้จักในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ปู่นาคอัดคลิปพี่น้องเพราะว่าปู่นาคมีภารกิจอีกจักหน่อยนึงพี่น้องสิได้ไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยอัดคลิปตะเช้าให้พี่ให้น้องป้องไปเขาได้เห็นนำกันว่ามื้อนี้ปู่นาคจุดธูปลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนตลอดถึงฮานอย งวดประจำวัน อาพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง จะเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไรค่อยลุ้นติดตามไปพร้อมกันนะพี่น้องนะ อ่ะเลขตัวแรกกำลังลงจอพี่น้อง เลขตัวแรกกำลังจะลงจอพี่น้อง เลขตัวแรกกำลังลงจอนะพี่น้องเด้อ อ่าคือสิเป็นตัวอื่นเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าหัวแหลมปีกลีกมาจังซี่คือสิเป็นเลขหนึ่งล่ะพี่น้อง เอาพิจารณาพิจารณาซ่อมเด้อพี่น้องเด้อ เลขหนึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวบ่สามารถแปรปิ้นปิ้นพันไปได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่อันดับหนึ่งพี่น้องหมายเลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาค่อยลุ้นรับกันไปเรื่อยพี่น้อง ว่าตัวที่สองจะเป็นตัวอะไรเป็นตัวไหน ให้พี่ให้น้องป้องไปให้เขามา มื้อนี้ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้โชคโชคมันมาลั่นมันรวยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถูกหวยลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนตลอดถึงห้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮามาลุ้นนำกันต่อไปพี่น้องว่า ตัว ที่สองจะเป็นตัวอะไร เป็นตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง นะปู่นาคอัดคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อปู่นาคอัดคลิปเอา อ่าเลขตัวที่สองกำลังลงมาได้พี่น้องกำลังลงมาเด้อพี่น้องเอาถ่าติดตามไปพี่น้อง เอาเลขตัวที่สองลงมาแล้วพี่น้อง เห็นชัดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขสี่เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสี่สี่หนึ่งพี่น้อง เอากระดาษกับปากกามาจดไว้พี่น้อง กระดาษกับปากกามาจดไว้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ผู้นาคเป็นแอดมินผู้เดียวในโลกเลยพี่น้องไม่มีกระดาษกับปากกา <laughs> อ่ะตัวที่สามกำลังลงมาพี่น้องเอาติดตามต่อไปพี่น้องตัวที่สามตัวที่สามติดกันตามต่อต่อไปพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เฮงมันมาลำลำเรื่อยๆได้พี่น้องเด้อมือแรงก็ได้เอาเบิ้งน้ำกันพี่น้อง ดูตัวต่อไปดูตัวต่อไป <coughs> เป็นสันตัวภูมิแพ้ ถือกินถูกกินเทียนเขาเนี่ย เออ มดมึงกึ่งมิ่งกิ่งมาแล้วพี่น้อง เบิ่งว่ามันจะเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไร สิถือตัวมากบ่ หัวม่อนๆมันมีแม่ใดอย่างพี่น้อง เลขหกเลขเก้าเลขสามเลขสองไปสันตัว จะเป็นตัวไหนพี่น้องเอากำลังลงมาพี่น้องกำลังลงมา กำลังลงมากำลังลงมา สำนีสันนิษฐานว่าท่านใดพี่น้อง ต้องลงมาหลายกว่านี้ <laughs> อ่ะใกล้เบิดแล้วพี่น้องใกล้แล้ว สิว่ากลางบ่คือสิยาวจดโลดลงมาพี่น้อง ดูสิว่าจะว่ากลางหรือยาวโจดโลดลงมานะพี่น้องนะ อีกนิดเดียวพี่น้องอีกนิดเดียว ยังไงวันนี้ก็ขอให้เฮงๆมันๆลำๆรวยไปพร้อมกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆขอให้มันๆ ขอให้ร่ำให้รวย ยาวว่าพี่น้อง ยาวดีเนาะ อันลักษณะนี่เอา ยาวหรือเปล่า เอาเห็นกันเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขสองนะพี่น้องเด้อ หนึ่งสี่สองสองสี่หนึ่ง ส่วนมากแล้วผู้นาคจะจับเอาตัวกลางเป็นหลักพี่น้องสลับเลขสองตัว ได้แก่สี่หนึ่งสี่สองและก็หนึ่งสอง หนึ่งสี่สองสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสอง ให้พี่น้องเฮงเฮงหมานหมานลำลำรวยกับเลขลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนตลอดถึงฮานอยมือนี้ งวดประจำวันพุธที่ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮงเฮงมันหมานแล้วรวยไปพร้อมกันได้พี่น้องเด้อ ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับ